ที่เป็นผู้รักษาประตูครับ เปิดยาวขึ้นมา ลงได้ตรงกลางอื้อยาวไปถ้าเอาแล้วบอลมาเข้าทางรัศพันดวงทางซ้ายได้จี้เข้าแล้วเปิดด้วยซ้ายชาร์จลูกนี้ เหมือน
ครั้งนี้ของสุพรรณเกือบจะได้จบแล้วครับนี่ครับ ต้องชมจังหวะกระชากขึ้นหน้ามาตรงนี้แล้ว ข้างในครับรอชาร์จอยู่แล้วแต่ว่าโอ้โหโดนไม่ดีครับ
โดนด้วยนะครับนะแต่ว่ามันเบาไปหน่อยครับ ดองแล้วแตะหนีได้ไหมหนีพัสวีมาได้ครับ โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้หลุดเท้าออกไป
นี่ครับดูภาพช้าตรงนี้ครับขึ้นมาแล้วพยายามจะใช้ความเร็วกระชากขึ้นมาแหละครับแล้วในกรอบมีเพื่อนรออยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจเลยครับว่าจะยิงหรือเปิดครับ
คือไต่ขึ้นหน้าไปเลยครับทางด้าน ผลิตครับ ลุยพิเศษ กระโดดมาที่อิทธิพลซ้ายของอิทธิพล
โอ้โห super save มาให้ดูกันแล้วครับแล้วนี่ครับปัดออกไปได้ครับดูภาพช้าครับ จังหวะยกมาให้ตรงนี้แล้วอู่เล่นกับลายล้ำหน้าได้ดีมากๆอิทธิมนต์ครับ ไม่ล้ำแล้วอุ่มซัดด้วยซ้ายปัดมือเดียวออกไปก่อนเลยครับ
ทำไมออกแรงปัด
อย่างต้านทานไม่ได้ครับในช่วงสิบห้านาทีตรงนี้ครับ
มาต่อครับมาเรียบตาเสียดอกแล้วลูกนี้พัวพันแทงแทงพันขาโอ้เดี๋ยวก็ขืนมาได้ครับแต่หนีแล้วเอาละครับมีพื้นที่ยังไม่ยิงเลือกจิ้มทางขวามาที่ภูชิตภูชิตยอดยอดโอ้โหภูชิตโอ้ลูกนี้
เป็นจังหวะที่ตัวเขาเองมีพื้นที่แล้วครับทางด้านภูชิตครับนี่ครับในกรอบเขตโทษตรงนั้นโอ้โหตัวประกบมาช้าแต่เลือกที่
เป็นนางรองครับ ทางขวาลูกนี้ปั่นยอดยอดเอามาแล้ว
เลือกที่จะน่าจะลองยิงเข้ามาเลยครับจังหวะนี้ครับ สายตาแล้ววางเท้า บอลมัน หลุดกรอบออกไปครับ
อยู่เลือกซ้าย แล้วบอลแรกมากระดอนไปหน่อยยังดีดให้ไม่ได้เขากลับไปโทษปั๊มกันคนเดียวจะแหวกไปไม่ผ่านนะพัสวียังดักไม่ได้แล้วสายที่ประสิทธิ์เปิดโด่งเข้ามาที่ผูจิตเลยโอ้ยโอ้ลูกนี้นี่เกือบไปแล้วครับกีฬาสุพรรณ
นี่ครับภาพช้าตัดมาครับแล้ว โอ้เสาแรกเก่งคอล้อมงแต่บอลมันไปเข้าข้างตะข่ายครับจังหวะนี้ของภูชิตครับ
แทงช่องนี้ซ้ายที่ณัฐศักดิ์ผ่านด้วงเจ้ากับไปโดนซ้ายปาดมาเอโอ
โอ้โห
โอ้ลูกนี้ครับโอ้เพื่อนนี่แซบสุดครับทางด้าน เอบูก้าครับโอ้ยพลาด เดี๋ยวต้องดูหน่อยครับจังหวะเหมือนโดนจับลำหน้าไปก่อนครับ โอ้เหมือนจะบอลกระดอนหรือเปล่าเจ้าตัวยิงผิดไปเลยครับ
โอ้แล้ว กล้องจับ โอ้จังหวะเรียกว่าเป็นโอกาสทองของโรงเรียนการนี่ครับณัฐศักดิ์พันด้วงครับ ถวายพานมาให้แค่ตรงกรอบเท่านั้นครับแต่ว่าโอ้โหเอโบก้ามัน
บอล
จังหวะบอลมันกระดอนพื้นแล้ว ข้างสนามเปลี่ยนตัวเลยครับ ทางด้าน ดูในเกมก่อนครับ
เอาแล้วดูทางขวาตรงนี้ครับ ติดอัพแล้วอิทธิบอลโอ้โหซ้าย โอ้ยลูกนี้ได้ เข้า ประตูครับ
นี่ครับดูภาพช้าครับ
ทางขวา
ขึ้นมาแล้วเปิดฉลับมาแล้วเข้าทางอิทธิมนต์ครับหูช้าตรงนั้นแต่ว่ายังตามลงมาประกบติดแล้วฉลับออกหลังไปครับ
จังหวะสุดท้าย ได้เปิดเข้ามาเสาแรก เป๋ไป
นี่ครับภาพช้าครับจังหวะ เปิดเข้ามารุ้นบริเวณเสาแรกครับแล้วโอ้พิพัฒน์ได้สะบัดตรงนี้บอลยังหลุดกรอบออกไปครับดึงจังหวะหาเพื่อนอยู่แล้วโอ้กระชากมาเองทางด้านเขมชาติครับ เปิดยัดมาตรงกลางแล้วโอ้โหสกัดผิดเหลี่ยมของวงศกรครับ
โอ้โหลูกนี้ดูมาคนเดียวเดี่ยวๆเลยครับแต่ดีมากจังหวะเปิดเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับ
นี่ครับ โอ้โหไม่ฉลับด้วยครับแล้วพงศกรผิดเหลี่ยมครับ โอ้โหเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับลูกนี้
เปิดเข้ามาแล้วเอบุกโอ้
โอ้
ยลูกนี้โอ้ได้สะบัดแล้วมึงโอ้ทำเดียวครับ
ได้ โอ้ได้ขึ้นเทคจ่อๆบริเวณกรอบหกหลาแล้วครับเอบูก้า นี่ครับหกหลาตรงนั้นสะบัดออกไปเองครับเอบูก้าครับ
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้
ส่งไปนี่เป็นหมายเลขสิบเก้านะครับนิรพัฒน์เฮงทองเลิศครับแล้วรอเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับหมายเลขสิบครับ ทางด้านภูทะเนศสมจิตครับจะลงไปแทนหมายเลขสิบเอ็ดครับพิพัฒน์ทองจันดีครับ เสียฟาวครับมัธยมตัดสินระยอง
แล้ว ผู้สินเรียกเปเลยครับ
ต้องต้องดูกันเลยครับว่า เล่นต่อไหวไหมครับแบบนี้ครับ โอ้โหดูสีหน้าสีตาแล้ว น่าจะเจ็บจริงเลยครับจังหวะนี้ครับ
ถือว่าเป็นวิงแบ็กที่โดดเด่นในฟุตบอลรายการนี้เหมือนกันครับทางด้านพระสิทธิ์ วิงแบ็กรูปร่างสูง สูงมากๆเลยครับ
เป็นผู้เล่น
พันด้วง เปิดคอเข้าไปลูกนี้บอลลึกเข้ามือจรัสทรัพย์ครับ พาหนี หนีอีกหนึ่ง ให้เลียมาตรงกลางรัตนวัฒน์ไม่ผ่านแต่ยังได้อุ้ยลูกนี้ขวาโอ้ super save
ครับ ดูภาพช้าครับล็อกหลบมันหนึ่งแล้วครับ แล้วยัดมาให้เพื่อนโอ้โหในกรอบ ปั๊มกันแต่ว่า นี่ครับยังมาเข้าทางแล้วได้ลองกดลูกนี้ยังผวาไปปัดได้ครับ ทางด้าน ปิยวัฒน์ครับ ต้อง
เราเล่นไหวมาว้าว โอ้ลูกนี้โอ้ไปเหม่อครับทางด้านโรงเรียนกีฬาสุพรรณโอ้ได้ช็อตตรงนี้แต่ยังดีบอลมันกระดอนข้ามพาออกไปครับทางด้านธีรพัฒน์ครับโอ้
โอ้ใน นี่ครับภาพช้าจังหวะเปิดเร็วเข้ามาแล้วอู่ในกรอบหกหลาตรงนั้นครับไม่มีใครวิ่งตามมาประกบด้วยกับธีรพัฒน์แต่ว่าโอ้โหบอลมันกระดอนเพื่อนครับ
พยายามจะแก้เกมแล้วมีผู้เล่นเจ็บแล้วรุ่นพิเศษตวัดบาสอืมเข้ามือ
ดูภาพช้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับเปิดเข้าไป ในกรอบโอ้โห มีเป้ารออยู่ในบริเวณกรอบหกหลาสองคนแต่ว่ายังเคลียร์กันออกมาได้ครับมัธยม
นักพังสนาม
ข้างสนามเปลี่ยนตัวแล้วครับจะส่งหมายเลขสิบเจ็ดครับ ณัฐนันท์พอ
ได้ครับธีรพลเวลา ไม่เหลือระบงเช็ดลูกนี้ข้างหลังธีรศักดิ์ ทันธีรศักดิ์จะแปะไปเอง
ไอนาทีสุดท้ายแบบนี้ครับดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะ เข้ามาในกรอบแล้วพยายามจะคล้องกลับมาเล่นตรงนี้โดนเคลียร์ออกไปครับ เป็นทางด้านธีรพัฒน์ปือทองครับเคลียร์ไปได้ครับ
สายของ อัตศักดิ์ เปิดเข้าไปตัวไกลไม่ถึงครับลงได้ยังได้อยู่ ตั้งเป่าเปิดของเข้าไปที บูดแดนบงหนหน แล้วตก
เสียหลักไปด้วยครับทางด้านภูทะเนศครับดูภาพช้าครับ เปิดเข้ามาตรงนั้นแล้วโอ้โหได้เทคแล้วแต่ว่ามันต้องโหนมงแล้วภูทะเนศไม่ถนัดครับบอลข้ามคานออกไปครับ
บอลอ้าววันนี้ตัดสินระยองเอาโอกาสช่วงท้ายครับทางขวาธีรพัฒน์สุยากุลไหลตรงกลาง แล้วก็ลูกนี้วนไปหน่อยหาเหลี่ยมแล้วยิงโอ้โหลูกนี้กระชอกนิดหนึ่งครับ แล้ววุฒิสินเป่าจบเกม
ระยองตัดสินระยองครับได้ ประตู